ว้าว มื้อนี้พี่เอจัดหนักอีกแล้วค่ะ หมูกระทะมาอีกแล้ว เป็นเมนูที่พี่เอสุด love พี่เอทานได้เยอะมาก แต่ว่าดูสิคะ ทานเยอะแค่ไหนพี่เอก็ยังตัวเล็กนิดเดียว นี่ไง พี่เอมีตัวช่วย ไฟเบอร์เพอพีชสุด love ของพี่เอค่ะ ไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ เป็นไฟเบอร์น้ำใสนะ ทานง่าย กลิ่นหอม รสพีช เป็นไฟเบอร์จากข้าวโอ๊ตเกรดพรีเมียมนำเข้าจากยุโรปเลยนะคะ รสชาติอร่อย ทานง่าย แค่ฉีกซอง ชง ก็ดื่มได้ทันที รสชาติเหมือนน้ำพันช์นะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณสมองและสายตา ที่สำคัญนะคะ เป็นไฟเบอร์น้ำใส ทานง่าย อร่อยด้วย ไฟเบอร์ตัวนี้นะ เป็นสารสกัดพรีเมียมจากธรรมชาติ 100% เลยค่ะ อยากรู้ไหม ไฟเบอร์ตัวนี้มีสารสกัดเด่นๆ อะไรบ้าง เช่น ผงบุก คามูคามู มะละกอ ลูกพีช FOS ไตรโคซาน เมลอน สาหร่ายเคล ผลส้มแขก EGCG จากชาเขียว และมีวิตามินซีสูงด้วยนะคะ ที่สำคัญมี SOD จากเมลอนฝรั่งเศสในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวพรรณเรามีออร่าด้วยนะคะ สุดพรีเมียมมากค่ะ ที่สำคัญนะ ปลอดภัย 100% เพราะว่าพี่เอพี่อั้มทานเป็นประจำและเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราด้วยนะ